ผู้ทรงโฉม
พบกับพวกเรา MoMay ในช่วงรีวิวสไลม์นะคะ
ชื่อนางบุษบากษัตริย์ทั้งสองนครให้โอรสธิดา
ตอนที่สาม ตอนที่สาม ก็จะมานี่สไลม์
ตุนาหงันแปลว่าหมั้นกัน ไว้ตั้งแต่อันนั้นตั้งแต่เยาว์วัย
นี่ สูตรแป้งโยคีนะคะ
วัยเยาว์ เมื่ออิเหนาอายุได้สิบห้าต้องไปช่วยปลงศพพระอัยกีอ๋อ ที่เมืองหมันหยา ก็คือว่าตอนอายุสิบห้า
อืม
อิเหนาก็ต้องไปปลงศพยายที่เมืองของแม่ก็คือเมืองหมันหยา
อืมดิยู
แล้วก็ได้พบกับจินตลา
อืม อันนี้ก็มีอุปกรณ์มาเล่นด้วยเทรน
ธิดาท้าวหมันหยา ก็หลงรัก
เทรน
และไม่ยอมกลับเมืองกุเลปันอ๋อ
แทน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 
เมืองกุเลปันนะจำไว้
อืม
เมืองกุเลปัน เมืองกุเลปัน ท้าวกุเลปัน อืม
อืม
กุเลปัน ก็ไม่กลับไป ท้าวกุเลปันจึงมีหนังสือไปเรียกตัวอิเหนากลับ และนัดท้าวดาหาให้เคลียร์การวิวาห์
ก็วันนี้นะคะก็อยู่คนเดียวมีไม่อยู่นะคะ
เมื่ออิเหนาทราบเรื่องก็ออกอุบายออกไปเที่ยวป่าพร้อมกุบาลแล้วปลอมตัวเป็นโจรป่า
มีไป ไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาไม่เจอเลยค่ะ
อ๋อพอมันรู้ข่าวมันก็ปลอมเป็นโจร
อืม
ตื่นมาไม่เจอมี
ชื่อ มิสารปันหยี
มีไปไหนก็ไม่รู้
อืม
มิสารปันหยี
ก็มาถ่ายคนเดียว
ตั้งใจจะไปเมืองหมันหยา ระหว่างทางได้สู้รบกับกษัตริย์หลายเมืองและมีชัยชนะ ได้โอรสธิดา
บาย